ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้เรามาในแบบใหม่นะครับ เออ โอเคนะครับ วันนี้เรามาในแบบใหม่นะครับ คือการเออขยายหน่อย ขยายได้เปล่าวะเออ ประมาณนี้นะครับ ผมมองกล้องไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้ แค่เชี่ยนะ เดี๋ยวผมชี้แป๊บนะครับ เออประมาณนี้เปล่า ไม่รู้นะครับ เพราะว่าที่ผมมองงี้ ก็เดี๋ยวขยับกล้องก่อนนะประมาณนี้ป่ะ โอเคป่ะวะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมมองงี้เพราะว่า หน้าจอผมอยู่ตรงด้านหน้าผมเลยนะตรงนี้ตรงนี้ นี่เลยนะครับ หน้าจอ โอเคนะครับเช่นผมมองอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะหน้าจอไม่อยู่นี้โอเค เดี๋ยวผมหันก่อนแสงแม่งบังว่ะเฮ้ย ประมาณนี้นะครับโอเคมาเล่นกันเลยครับ เดี๋ยว ประมาณนี้เปล่าเดี๋ยวประมาณนี้เปล่าหน้าไม่ตรงกันประมาณนี้กัน โอเคเรามาเล่นกันเลยนะครับ อีคอสควาย Ep สาม นะ โอเคผมจะบอกโอ้ไปนึง ผมจะบอกว่าอะไรอ่ะ มันมีเกมหนึ่งชื่อเกมนะเออโคตรเร็วโคตรตลกใช่ไหม ผมแม่งเขียนชื่อผิดเว้ยเขียนเป็นอีคอสควายนะครับโอเค แบบไม่เห็นมันก็อย่างเงี้ยเออมันต้องใส่มันคือรู้ผมเอง นะครับแล้วผมเล่นผมชอบปิดอย่างเงี้ยนะปิดปิดปิดเออผมชอบนะ โอเค ก็ได้เล่นกันมานานครับก็กลับมาเล่นกันดีกว่านะครับ นะครับ เกมนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าแม่งเห็นเพื่อนผมทำเดี๋ยวเอาอย่างนี้ โอเคเอาไว้ด้านล่างดีกว่านะครับ เห็นเพื่อนผมทำนะครับแล้วผมก็ทำไม่เป็นด้วยนะ โอเคเดี๋ยว เรามาสู้กันก่อนนะ เห็นเพื่อนผมทำผมทำไม่เป็นนะครับ โอเค เพื่อนผมนะครับ ก็ใครได้ดูรายการของเจเตอร์นะ โอเครายการ อะไรชื่อว่า เทราเลียทีเออ เออใช่เทราเลียคอมนะครับที่รายการของเพื่อนผมครับ เทราเลียคอมนะครับโอเค ช่างมาดีกว่านะครับ เล่นก่อนนะครับอย่าเพิ่งสนใจรายการเพื่อนผมเลยนะครับทีนี้เพื่อนผมนี่ของขาดมากครับ รายการของเพื่อนผมเจเตอร์นะครับ มีสอง subscribe นั่นเองนะครับ subscribe ที่สองไม่ต้องสังเกตว่าใครกดให้ครับผมเอง คลิปมันไม่ได้มาอะไรมากก็เก็บไว้เอาตลกตลกนะครับโอเคช่างมันนะครับ ผมมองเห็นไหมนะครับถ้าเกิดผมเอากล้องอย่างเงี้ยผมมองไม่เห็นนะครับผมไม่ต้องเอาไว้อย่างนี้ โอเค แล้วเรามาเล่นกันก่อนดีกว่านะ อย่างนี้ก็นี่ อยู่ในห้องนอนนะครับที่ผมถ่าย วันนี้ไฟนะครับโอเคเรามาเล่นกันก่อน เดี๋ยวนะ เออนั่นแหละ ขี้นะขี้ไว้สักขี้ มาดิหมา เออเออ มาดิ มาดิมาได้ โอ้ อะไร ขวดเป็นหกเว้ยเอาเบ้าเอาเบ้า สู้เปล่าสู้เปล่าสู้เปล่า สู้สู้ ชอบเอียงคอนะครับ ไม่รู้ครับชอบเอียงชอบเอียง What the freak เออ เมื่อคอ what what จุเมื่อกี้ใกล้มันเหมือนมีสีดำๆนะครับตรงนี้ มีสีดำๆนะแต่ผมไม่ได้รีบไปกดนะ รอทำไมนะอ่ะ กด what the heck กด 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 กดไม่ได้ช่างก่อนต้องรอนะ โอเค what the เริ่มมอดีไคกับลิบบี้มาเล่นนะครับ นี่เห็นไหมเปล่า ใครเคยดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ ไปไป ก็ let's do it ไป ฮึบ รอแป๊บนึง นี่นะครับดูนี่ นี่ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ Cartoon Network นะครับมา มา มันช่างมันก่อนนะครับโอเคเรานั่งเล่นกันก่อน มา เอาอะไรวะ อะไรวะนะ สู้เปล่าสู้เปล่าสู้เปล่า สู้เปล่าสู้เปล่า ทุกคนตายซะ เราจะมาคอยดูกันนะครับ กับพรุ่งนี้อย่างห่วงๆนะครับโอเค เออ โคตรเล็กแม่งเลยนะขยายหน่อย เออประมาณนี้นะครับโอเคมา ไม่ถนัดนะนั่งอย่างนี้ดีกว่า เออ ตายใช้ลูกกาก นี่เหรอ ผมเลยเพิ่มด้วย เออ ไม่กลัวอะไรหนู ซัดแมงกีเข้าลูกตูดไปเลยเนาะ โอ้ พลังไฟมาจุบขี้ มาจุบขี้ฮ่าฮ่า เออซัดแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นะไม่ชนะนี่โกรธนะ ไม่ชนะนี่โกรธนะ ชนะกูนะเว้ย ข้อเสียนะครับคือตรงนี้มันจะแบบตัดคลิปไม่ได้นะที่ผมเอานะ เออมันจะตัดคลิปไม่ได้นี่คือข้อเสียนะครับ เพราะตัดคลิปมันจะให้แบบตลกโน่นนี่นั่นนะครับ โอเคผมพาดูที่การตัดคลิปของผมเลยดีกว่า ผมจะเข้า YouTube ครับ ผมก็เห็นหน้าผมนะครับทุกคนก็จะรู้ความลับ แล้วใช่ไหม คนที่ไม่รู้นะครับก็จะรู้ความลับแล้ว ผมตัดคลิปแบบยังไงนะครับ เพราะว่าผมถ่ายแบบเห็นหน้าโทรศัพท์ตัดมัน โอเคครับถ้าผมแพ้เมื่อไหร่นี่ไม่ต้องเสียเวลาไปดูกันชุบอลอเล่นอยู่มึงนะทุบอลอเล่นวัดตุ โนโนมาแข่งกันต่อ ชนะชนะชนะแน่ อืม โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  อยากรู้วิธีการตัดคลิปผมใช่ไหมครับ ทุกคน จงดู ห้าสี่สามสองไป ไปสิ
มึงมาอะไรสัตว์แกแก้หมาหรือไงเหี้ย
โอเคครับโอเค ในที่สุดก็เห็นวิธีการตัดคลิปของผมแล้วใช่ไหมครับ ช่างหัวมันมาเล่นกันก่อนนะครับมา ช่างหัว กัด กัดมันอย่าเพิ่งตายนะปิกาจูปิกาจูพี่ กัดแม่งเก้าสิบเก้าบ้า เพิ่มเลือดสิครับเราไปที่อะไรล่ะฮึ งอเพิ่มไม่เพิ่ม เทพเทพมา อือหือแบบนี้เลย ชิป ชิป อืม ตายยากจังวะ อย่าเพิ่งตายชิบหายแล้ว เอ้ย เฮ้อ โอ้ ไอ ชิปแปงเอ้ยแพ้ได้ไงวะแพ้ได้ไงแพ้ได้ไง โอเคนะครับที่ผมทุบมันไม่ได้ทุบจริงๆมันแค่แบบนี้ สมมตินะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู สมมติตรงนี้นะครับเป็นอะไรตรงนี้ตรงนี้นะครับสมมติกำแพงนี้นะครับ จะเป็น กล้องอย่างนี้ ผมทุบอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ทุบแบบ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บทุบแค่อย่างนี้นะครับจะได้เหมือนจริง แต่ไม่เองก็ไม่เหมือนจริงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีเวลาที่ผม cast เกมครับแล้วที่ผมชอบ cast ผมจะ cast ในความมืดนะครับตามมา let's do it มา โอเคครับตรงนี้ผมชอบ cast มืดใช่ไหมแม่งมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย ดิ มืดบ้าล่ะ ผมอยู่ในผ้าห่มนะครับอยากเห็นบ้า เดี๋ยว มืดจังวะ เฮ้ยผมไม่รู้นะว่าไม่มืดขนาดนี้ อยากเห็นแสงสว่างครับ เห็นแสงสว่างเปล่าเออ เรียกว่าผมอยู่ในไหนโคตรมืดขนาดนี้ งั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับ ไปดูกัน ไปดูกันเลย ไปห้า สี่สามสอง นี่นะครับจะเห็นว่าสว่างกว่าเดิมนะครับ แต่ไม่ได้อะไรมากหรอกครับ มันก็แค่เมื่อกี้ผมอยู่ในผ้าห่มแบบนี้ นี่ครับผ้าห่มนี่ผ้าห่ม แล้วผมก็นั่งอยู่ตรงผ้าห่มนะครับถ้าเกิดคุมโปง ก็มืออย่างที่เห็นนะครับ สมมติอย่างนี้เลย เห็นไหมเมื่อกี้ใช่ไหมผมมืดจัง มีโซนนะครับ จริงๆมันมืดใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อกี้ที่ผมแคสไปนะครับผมแค่ปิดแสงเฉยๆนะครับ ฮะ อย่างไรมากเลยเมื่อกี้แค่ปิดแสง แล้วก็จะมาปิดแสง what the what เออตรงนี้นะจะหาจะยากด้วยนั่นเอง เออนี่มันก็ไม่ใช่คลิปรีวิวอะไรนี่ว่า คลิปเล่นเกมไอ้บ้าเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวนะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากกด sub นะขอลาก่อน สวัสดีครับ